คุณสถิระเผือกประพันธ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกระผมสถิระเผือกประพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับวันนี้ผมมีความเดือดร้อน3เรื่องด้วยกันของพี่น้องประชาชนอำเภอสัตหีบครับความเดือดร้อนเรื่องแรกที่สร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอำเภอสัตหีบคือเรื่องของน้ำประปาที่เป็นขุ่นเป็นตะกอนในบ้านพักข้าราชการทหารเรือครับ และโดยเฉพาะครอบครัวครับทำให้ไม่สามารถทำอะไรได้ครับทำความสะอาดเสื้อผ้าครับไม่ว่าจะเป็นชุดขาวชุดนักเรียนของบุตรหลานของข้าราชการกองทัพเรือครับและในสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ทำให้มีภาระเพิ่มค่าซักผ้าเพิ่มขึ้นเกือบ 1,000 บาทต่อเดือนครับท่านประธานครับจึงใคร่ขอท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับช่วยเร่งผลักดันพัฒนาศักยภาพสวัสดิการน้ำประปาให้ทหารเรือด้วยครับจะมาทาง EEC เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกก็ดีครับรวมถึงเพิ่มศักยภาพให้กับ บริษัท East Water ซึ่งอยู่ภายใต้ของการประปาภูมิภาคหรือการประปาภูมิภาคอำเภอสัตหีบโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยครับเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียง EEC ที่สุดในประเทศไทยครับท่านประธานครับสำหรับความเดือดร้อนเรื่องที่2ครับเป็นปัญหาสำหรับผู้ป่วยโรคไตและผู้ป่วยที่ต้องได้รับกายภาพบำบัดนะครับในโรงพยาบาลสัตหีบกม.10 อำเภอสัตหีบของผมครับเพราะขณะนี้หยุดสร้างไปแล้ว 4-5 เดือนครับท่านประธานครับไม่ทราบว่าด้วยสาเหตุอะไรนะครับผู้รับเหมาทิ้งงานหรืออะไรขอให้ตรวจสอบด้วยนะครับจึงใคร่ขอท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขช่วยเร่งรัดและติดตามอาคารไตเทียมและกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลสัตหีบกม.10 ด้วยครับและเรื่องสุดท้ายของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอำเภอสัตหีบครับคือเรื่องของชุดรักษาความสงบหมู่บ้านหรือชรบครับถึงแม้ท่านจะเป็นประชาชนอาสาไม่ได้รับค่าตอบแทนหรือค่าเบี้ยเลี้ยงครับแต่ชรบมีหน้าที่เสี่ยงอันตรายนะครับท่านประธานครับเช่นเช่าระวังหมู่บ้านสถานที่สำคัญของอำเภอสัตหีบครับเช่นวัดโรงเรียนชุมชนแออัดครับท่านประธานครับและโดยเฉพาะในยามค่ำคืนครับซึ่งอาจทำให้เกิดอาชญากรรมทำให้ชรบได้รับบาดเจ็บพิการหรืออันตรายถึงชีวิตครับท่านประธานครับผมจึงให้ขอท่านประธานครับผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับให้พิจารณาไม่ว่าจะเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงหรือค่าตอบแทนให้กับชรบเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งครับในการปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงภัยที่เป็นอย่างมากรวมถึงมีผลกระทบต่อครอบครัวของชรบด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ